ผมรู้สึกว่าผมอ้างว้างเหลือเกิน ผมเหงา ผมเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ผมอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ไม่มีใครที่จะยอมรับผมเลยสักคน ผมจะต้องไปตามหาคนที่จะยอมรับผมให้ได้ ผมจะต้องไปหาใครสักคน ใครสักคนที่จะเติมเต็มชีวิตของผมได้เห็นแล้วผมไม่ใช่แพะตัวนี้หรอกทำไมเหรอ เพราะผมเป็นแพะอีกตัว ผมเป็นแพะอีกตัวอยู่นี่ <laughs> นี่สวัสดี นายต้องการที่อยากจะเป็นเพื่อนกับฉันไหม บ้านฉัน อ๋อ <laughs> ผมอยากเล่นนอนอาบแดดด้วยกันนะเหรอ นอนด้วย แข็งทื่อ แข็งทื่อเลย นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูบ้านอะไปด้วยกันไหม โอเค ไปพาไปดูบ้านฉันกัน นี่คือบ้านของฉันเอง เราสามารถกินอะไรก็ได้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เลยนะ ดีมากเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ฉันหน้ามืดไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอกบ้านฉันมันยินดีต้อนรับนายอยู่แล้ว นี่มากินอันนี้เลยอะไรเนี่ย เนี่ยสิ่งนี้เนี่ย กินไหม ไม่อยากกินแต่ <laughs> โอ้ อร่อยเหาะไปเลยเป็นไงล่ะ โอ้ โอ้สนุกจังเลย สนุกจังเลย โอ้เล่นด้วยกันโอ้สนุกจังเลย สนุก <laughs> สนุกจังเลย นี่เราไปเล่นบาสกันดีกว่าไป เล่นด้วยกันดิออกมาข้างนอกเร็ว <laughs> มาเร็ว อาจจะรู้สึกสุดยอดแค่ไหนต้องลองดูแล้วไป <laughs> ไม่ได้แล้ววะโอ้ย เฮ้ยมึงลุกดิเอา เฮียอะไรเอามาเร็ว เฮียอะไร อะไรห้อยวะเนี่ยห้อยตองแต่งเลย นี่สาบานได้ว่าคือขาของนายอะ พ่อครับแม่ฮะวันนี้ผมจะออกไปเล่นข้างนอกผมจะไปหาเพื่อนให้ได้เลยครับ พ่อกับแม่ว่าไงบ้างครับ <laughs> โอ้ ไปเล่นตามสบายเลยเจ้า ไปเล่นตามสบายเลยใช่ไหมโอเคครับผมไม่ควรพ่อแม่แล้วกินข้าวกันให้อร่อยนะฮะไปเลย ไอ้เหี้ย โอ้อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยกินจนแบบ จานสะอาดเลย รู้สึกว่าผมจะหิวขนมซะแล้วสิโอ้ มีอะไร <laughs> มีอะไรขายบ้างครับผมขอซื้ออันนี้หน่อยครับถุงหนึ่ง คิดตังค์หน่อยครับอ้าว อุ้ย คิดตังค์หน่อย <laughs> คิดตังค์หน่อย สิ่งนี้ที่ผมหามาได้มันอาจจะทำให้ผม มีเพื่อนก็ได้โอ้โหสวัสดีครับ นี่ครับผมมีขนมด้วยครับสนใจไหมครับถ้าสนใจมาเป็นเพื่อนกับผมได้เลยนะฮะ สนใจขนมฟรีเลยนะครับ นิ่งต้องเฮียเลย <laughs> ดูเหมือนว่าจะเจอคนใจดีครับลุงอยากเป็นเพื่อนกับผมไหมครับลุงครับลุงครับ ไปเร็วเราจะไปไหนกันดีครับ เอาเป็นเฮียอะไรเนี่ย ไปเลยไปเลย เอา หัวกูติดเฮียอะไรตรงนี้เนี่ยเอา เฮ้ยออกไม่ได้ ไอ้เฮียแล้วกูจะออกไงวะเนี่ย ไอ้เฮียไอ้ลุงเฮียพากูมาติดสัตว์โอ้ยแม่งเอ้ยติดเฮียเลย ออกไปจากที่นี่ กูต้องออกไปมึงได้ตัวเอา ไอ้เฮีย เอา ตกแบบเฉยเลย มาทำเฮียอะไรกันเอามาทวงเฮียอะไรกันเอา อุ้ย มาทวงรุนแรงกันจังวะเอาล่ะผมจะมา มันเป็นฮอทดอก ไอ้เหี้ยกูโดนเสียบแล้ว ผมจะพาคุณไปชมดอกไม้นี่เป็นไงนะ ดอกไม้สวยไหมนี่ อุ้ยอะไรอะเราไปเที่ยวกันใช่ไหมจะไปไหนก็ไปด้วยกันนี่ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเชี่ย โอ้สนุกจังเลย สนุกจริงๆสนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม สนุกหรือเปล่า ไปเลยเฮีย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ ยืน กางขาเหมือนตั๊กแตนเลยสวัสดีนายอยากเป็นเพื่อนฉันไหม ฉันมีของมาฝากด้วย โอ๊ย มีของมาฝากด้วยอ้าว ชอบของฝาก <laughs> คอยาวชิบหายเลย ชอบของฝากของฉันไหม เอา ไงล่ะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบก็ออกไปสักนิด ออกไป เฮ้ยไม่ครับอ้าว ไปกูกลายเป็นแพะ <laughs> เฮ้ย แกทำอะไรของแกลงไป ตอบบล็อกโชว์แม่งเลย <laughs> นี่คือกำแพงที่ แกร่งที่สุด คือกำแพงที่ไม่สามารถมีมนุษย์คนไหนผ่านไปได้แม้แต่กระทั่งหนูตัวเดียวก็ไม่สามารถรอดไปได้ แข็งแกร่งและทรงพลังที่
Goodbye.
เฮ้ย ผ่านไปได้อย่างหน้าตาเฉยเลย เชี่ยแม่ง ตัวเชี่ยอะไรเต็มเลยโอ้โหโอ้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  จิบหายแล้วจิบหายแล้ว โอ้ยพ่อมากดไอ้เหี้ย